ต้นน้ำ เป็นอะไรอ่ะทำไมมานั่งอยู่เนี่ย
เมื่อกี้ผมโดนสุนัขที่ไหนไม่รู้วิ่งเข้ามากัดที่ขาครับ
โอ้ พี่ดูหน่อยสิ โอ้โหนี่ พี่ว่าเราไปโรงพยาบาลกันดีกว่านะ
ครับ
ไป ค่อยเดินนะระวังระวังระวัง นี่ยังดีนะครับพี่ที่น้องผมโดนแค่ถากๆยังไม่เจ็บมาก แล้วนี่พี่ปล่อยให้มันหลุดออกมาได้ยังไงฮะ
ยังไงพี่ขอโทษด้วยนะครับ พอดีสายจูงพี่มันเสียยังไม่มีเวลาไปซื้อใหม่เลยอะมันก็เลยหลุดออกมากัดน้องเขาได้อะส่วนเรื่องค่ารักษาพยาบาลอะเดี๋ยวพี่รับผิดชอบเอง
ยังไงพี่ก็ดูแลสุนัขของพี่ดีๆนะคะ เดี๋ยวมันจะหลุดออกมากัดเด็กคนอื่นอีก เออแล้วนี่สุนัขของพี่นี่จดทะเบียนกับกทมหรือเปล่าคะ
จดครับมีอะไรหรือเปล่าครับ
อืมงั้นดีเลยค่ะ พี่อย่าลืมไปแจ้งหน่วยงานกับที่พี่จดทะเบียนไว้ด้วยนะคะ เขาจะได้บันทึกข้อมูลเก็บไว้
ครับยังไงพี่ต้องขอโทษด้วยนะครับ
อยู่ดีไม่ว่าดีนะเราเนี่ยฮะ
ตัวเล็กยังซ่าไปกัดกับหมาอีกเนี่ย
ไม่ หมากัด
อืม ไม่เป็นไรแล้วใช่ไหม คงไม่เป็นไรหรอกมั้งไกลหัวใจเยอะ
พี่มาลองโดนกัดดูไหมอะ
ไม่เอาอ่ะ อืมยังไงก็ขอบคุณพี่ปันมากนะคะที่ช่วยต้นน้ำไว้
ไม่เป็นไรครับ
<coughs> เออคือว่าต้นน้ำหิวแล้วอ่ะจะมีใครเลี้ยงข้าวต้นน้ำได้หรือเปล่าอะครับ
โอเคเลี้ยงพี่เลี้ยงก็ได้มา
ครับ
ป่ะ
กินที่ไหนดี
เอา
ตลาดคลองเตยของสดนะ
ครับ
สรุปถึงข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครเรื่องการควบคุมการเลี้ยงและปล่อยสุนัข สภากทมได้ออกข้อบัญญัติข้อนี้ขึ้นมาเพื่อสามารถควบคุมและดูแลจำนวนรวมทั้งปัญหาที่เกิดขึ้นจากสุนัขเหล่านี้ ถ้าเกิดสุนัขของเราทำร้ายร่างกายคนอื่นเราจะต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของสุนัขและรีบแจ้งกับสำนักงานเขตถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเพื่อลงบันทึกรายละเอียดเกี่ยวกับตัวของสุนัข ถ้าเจ้าของสุนัขยังไม่ได้พาสุนัขไปจดทะเบียนหรือลืมพกบัตรประจำตัวสุนัขออกมานอกบ้าน ระวังจะมีความผิดตามข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครมีโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท ถ้าเราทุกคนเข้าใจและร่วมมือกันทำกรุงเทพมหานครของเราจะน่าอยู่มากยิ่งขึ้นสวัสดีค่ะ รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร